โอ้ป๋าสวัสดีครับกำนันสวัสดีครับผมกำนัน ไอ้เบาแห้งอยู่วะนี่
อยู่อยู่มั้ง
โอ้ยว่าสิมาหากินต้มมาม่าน้ำอีกนี่มือมือนั้นกินรู้สึกว่าแซ่บดีนะโอ้ยกำนันมาถ้าไปงานศพป่ะครับนี่ ไปแล้ว
อยู่กับคนอยู่เลย
รถอยู่กับคนอยู่เนาะ โอ้โหเบาแห้งครับโอ้ยอยู่นี่เองเบาแห้งสวัสดีครับ
โอ้ย อ่ะสวัสดีครับ มาต่อมาบริโซจอยแล้วนะเจ้า
เฮ้ยมาสบจังหวะเห็นยังครับเบาแห้ง
ตัวมามา
ต้มมาม่าบ่
ปอกไข่อยู่
โอ้
อาหารประจำนี่แหละ
อาหารประจำเนาะเบาแห้งเนาะ
อืม มาจากไหน
ผมกับว่าสิมาไอ้มาวัดนี่แหล้วพอดีมันมีงานไหม
อ๋อ
ผมก็เลยมาจอดทางผ่านพอดีนะ
วะ
พอดีเลยตัวนี้ได้กินน้ำมาต้มมาม่านี่
กินของกันน่ะละ กินเราจะไปงานศพกันวันนี้ เที่ยง หาจะเข้าเด้อ
ครับผมทาเลยแหละครับ โอ้มือนี้มาเรียนกู้ชีพเข้าไหมครับผมกู้ชีพอบตตะเคียนเนาะครับผมกู้ชีพกู้ภัยมัน ฮ่า
ให้หละกันเด้อ น้ำเดือดนั่นไง ก็เดือดพอดีจะมาหมักก่อน
ไปเลยไปได้ดิ
อืม แขวแขวต้องเดือดละ
อันนี้สูตรสูตรสูตรไหมบ่ครับบ้าวเฮง
ฮะ
สูตรไหมบ่ครับ
สูตรต้มมันสุกนี่แหละสูตรเก่านี่แหละ
เอาสูตรสูตรสูตรต้มมะสุก
ครับ
ตัวนี้สูตรเก่านะครับเนาะ
สูตรเก่าสูตรเก่า
ชิมก่อนเลยบ่
ที่มันจะเป็นยัง สามห่อสี่ห่อมั้ง
อืมครับครับ อืมอืมอืม น้ำหอนยังไหมบ่เฮง
ต้องห่อน
โอ้น้ำไก่ที่หอนนะครับ ไก่แล้วครับไก่แล้ว อืมสูตรมาม่าต้มต้มมาม่าสูตรเบาแห้งครับผม
สามห่อพอสี่ห่อแล้วเนาะ
สี่ห่อครับสี่ห่อ ผมยังพุ่งไงอยู่
กำลังเลยกินน้ำ
อืมพอดีกำนันมานั่ง พอดีกินน้ำสิไปงานในกันกับผมมั่ง
และงานศพกัน
งานตบเนาะเบาแห้งกับไปกันบ่
ไป
งานตบพี่น้องข้างบ้านครับพอดีกันได้แวะมากินต้มมาม่ากับเบาแห้งครับ
งานบริกร
ติดใจมันเลยครับผม อีกคืออีกคือ เลี้ยงก่อนนะตัวติดใจกันบ่หันไหมเขาเอิ้นว่ายังก่อน
อีกคืออีกคือ
อีกคืออีกคือ เลียไตเลียไตบ่ อย่าเลียไตบ่
ยาลิไต้
ก็ไว้ครับเบิ่งสูตรเบาแห้งอีกครับ
อืมสั่งสิได้ละเออ
อือหื อใส่โถสิบว่าตัวสิบเอาไปเพ่นมาแวนตัวนี้
อ่านอยู่นี่
โอ้ยเบาแห้งเฮานี่ ใส่โถปันที่เอาไปเพ่นเลยครับ มาม่าสูตรเบาแห้งเฮา
เอารสดีในตู้ไม่ค่อยนะ
ครับบ่
รสดีกับน้ำตาล
กับน้ำตาลบ่
น้ำตาลตู้กับเขา
รสดีกับน้ำตาล
ยารถเสียมาเลย
รถเสียวะเอ้ยรถเสียบ่ได้มันต้องซ่อม
มีสีคือคือบ่มัน
อีกคือชื่อบ่
อืมจะเป็นยังไง
เอาครับผม จัดเลยครับสี่ห่อห้าห่อคือภาษาอีกห่อหนึ่ง
กี่โลนหมอนี่พอแล้ว
รอเบิ่งครับผมรอเบิ่งบ่าวเฮงเฮา
อืม
มื้อนี้เมนู เพิ่นว่ามาม่า มันเป็นเป็นอีคือครับผมมื้อนี้เขาเป็นมาม่าครับ
อาหารประจำ
อาหารประจำ ใส่เป็นหน่วยเลยมั้งไข่ไป
ผ้าเครื่อง
อ๋อผักกัน
จะมันโอ้คุณนวลกับตาผู้เดียวกับเบิดแล้วเนาะ
หน่อยคนละหน่วยแหละเนาะ
ก็แบ่งกันกินเลยวะ
บ่ ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วบ่าวเฮง
เดี๋ยวเดี๋ยว มักคนมักหวานกับมักหวาน
คนมักหวานกับหวานบ่
เออ
อย่าใส่หวานหลายเด้อบ่าวเฮง
พอดีพอดีจะเสียง่าย แต่คนมัก แต่ให้ผู้เฒ่ากินแน่ <laughs> มักอยู่เนาะ
อ่าครับผมใส่น้ำตาลลงไปแล้วกับน้ำปลาครับ
น้อยจริง
ใส่ผงมาม่าลงไปแล้ว
ปนไปแล้ว
ผงปรุงรสใส่พริกป่นหน่อยนึงครับบ่าวเฮงว่า บ่ใส่อันนี้น้ำบ่บ่าวเฮงข้าวคั่วน้ำบ่
นี่ โอ้แล้วมันก่อย
บ่
มันก่อยมาม่าเลย
โอ้
พอแล้วเราจะเข้าเห็น
เบิ่งครับฝีมือเด็ดเพิ่น
มา หอนมือ
หอนมือบ่บ่าวเฮง โอ้ยครับโอ้ชั่ว ถั่วมรน้ำน้ำฮะพ่อบ่
หน้าหมกโอ้โห
โอ้ย
เอาน้ำใส่ก่อน โอ้น้ำ
พออยู่ตัว
เด้หอน
น้ำบ่พอโอ้ยบ่าวเฮงว่าน้ำบ่พอ <laughs> ผิดพลาดผมกะผาดเป่าครับเอาน้ำมานี่ครับ
น้ำหอนใส่พอดี
น้ำห่อนใส่พอดีบ่าวเฮงเขาผาดเป่าไปหน่อยนึง
พอเรียบร้อย
มื้อนี้ ตามมากินกับบ่าวเฮงโดยเฉพาะเลยครับ หิวแห้งครับโอเค
ดีเรียบร้อย มาเลย ผ่าจังหน่อยสามนาที
สามนาทีบ่ หั่นไข่ที่เหรอบ่าวเฮงเอา
อืม
ถ่ายอีกสามนาทีครับบ่าวเฮงเฮาว่า เบิ่งครัวเพิ่นครับผมครัวอยู่ ไอ้หมองเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดงานบ่าวเฮงเฮา โอ้ยถึงกินหอมเลยฟังยังไง
คือ
โอ้
พอแล้วสม
พอแล้วพอแล้วโอ้ยหอนดีครับ
อืม โอเคแล้ว
โอเคโอเค สูตรนี้นี่เฮ็ดผู้ใดก็เฮ็ดได้เห็นบ่ครับ
ได้
เอฟ ซี ก็ไปเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ
ไม่ยากแล้วตัวมาม่า
มา ต้มใส่หม้อแม่นบ่
ต้มใส่หม้อครับ
ครับครับ โอ้เบาเองครับผมสูตรเดียวกันกับสิเป็นอีคือเหรอครับนี่
สุกแล้ววะพอแล้ววะ
ครับพอแล้วเอาออกขึ้นแล้วครับ
เส้นเละสิบ่แซ่บ
เออเสร็จเละสิบ่แซ่บเบาเฮงเอาว่าครับ โอ้เบิ่งเพิ่นตกแต่งหน้าครับผมผมผมเพิ่นเป็นคนในแบบติดตามชีวิตญี่ปุ่นเลยครับนี่บ่ว่าจะเป็น เอ วี ไอโอ้ เกาหลี เกาหลีแล้วก็ติดตามครับ
ติดตามยาง
โอ้เป็นตาแสบครับครับ เพิ่นก็สิไอใส่หยังครับนั่นบ่าวเฮง
ผักชีเก็บมาแต่เหือนหวาน
ผักซีเก็บมาตั้งแต่เนาะโอ้ สุดยอดสุดยอด
ล้างแล้วน้ำ
ไปถือไปโต๊ะเลยครับว่าจะ สิไปเบิ่งกำนันนำทีมงานเลย
เอาบ่เอา
ไปครับนำไปครับโอ้ยเอาไปให้ป้าห้ามเฮากำนันเฮา โอ้ยพี่วาบเฮาตัวนี้สวัสดีครับพี่วาบสวัสดีครับผม
ฮะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยพี่วาบรอครับ
ไม่ได้มาท่านออกจากบ้านมั้ง ออกมาอย่าง
ยัง
ยังไว้ออกอยู่
ครับผมทาถ้วยกันได้กำนันเลย ทาถ้วยกันครับ
ครับ เลยผมมีแปรแล้วครับ
โอ้ยแปะกำนันเฮา บ่ย่านแม่นย่านไปกินอยู่
เรียกว่าขึ้นมาเรียกว่าขึ้นมาโทษ
ไปอัพโหลดใน
นะ
ไปอัพไหม
อัพเลย
พูดยางไปอัพต่อ มันจะมี ไวไฟ
โอ้ยปลาปลาแสบครับ
สูตรเดิมตัวนี้
สูตรเดิมสูตรใหม่
ของหมักอาหารญี่ปุ่น
เพิ่ม
เอาเลยเอาเลยกินข้าวมามาเลยซุปอันนี้
อ่าครับมากินไอ้ต้มมาม่าด้วยกันนะครับผมสูตรบ่าวเฮงครับ
ไปหน้าทุกคนแล้ว
ที่ไปงานศพเพิ่นต่อครับผม
ไปถ่ายเอาอีกอยู่บริกร
ไปครับไปไปไปสิไปทายไอ้คนเว้านะ ทายแต่คนเว้าเพราะอะไร
อู้มดแดงก็ขึ้นนะมันเสียแพงกันเนาะนะ
เออเสียบแห้ง
หมด
คนบอกจะได้ก็กับทายเอาเบิร์ดแล้วคนยืน